โอ้ยโทษโทษโทษพี่
โอ้ย
โทษ
ปืนมีปัญหา
ถอยครับถอยมาเลย
ตากล้องบังอ่ะ
พี่ซื้อเพิ่งซื้อดอทมาป่ะพี่
ดอท
ซื้อจากไลน์มาป่ะ
ใช่
ผมอะ
พิน
ใช่
ใช่ป่ะเอ้า
ผมเองผมซื้อเซ็ตมา
อ๋อ
เพราะคุ้นๆนะดอทสี
เห็นนะแนวทะแยงไปตึกนู้นอ่ะ เขาแอบเขาแอบมาอีกฝั่งนะเขาแล้วเข้าจากฝั่งนู้นเขาออกมาทางฝั่งนี้นะ
โดนก็ออกไปเถอะหลังถังนะ ฝากหัวแบบ ยิงจนปืนร้อนร้อนเลยเนี่ย
ร้อนแล้วเดี๋ยว
ใช่โค้ง
แล้ว
ยิงมัน ทิ้งบ้านเลยเหรอ โอ้ให้พี่ดีคนเดียวนะ
มีโรคขึ้นข้างบ้านนะ
ข้างบ้านเนี่ยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย โอ้โหโดนพวกเดียวกันยิงนี่แหละ รอบรอบทิศทางเลยทีนี้
มึงจัดตรงไหน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้โหหนึ่งนาทีตั้งห้านาทีตั้งนานแล้วเลย
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่
ขีดจริงๆข้างหน้าต่าง
ต้นไม้ใหญ่ เอาเลยพี่ออกได้เลย โอ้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 โห
ไม้ไม้ระวังระวัง
ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ระวังระวังฝั่งตรงข้ามครับ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม แล้วฝั่งไหนแล้ว ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ๋อ โอ้ยคอเบี้ยวไปแล้วมั้งกู
โอ้ ยี่สิบวิหรือยี่สิบนาที